เรียกได้ว่าแจกความหวานแบบไม่พักเลยทีเดียวสำหรับคู่รักคนบันเทิง นางเอกสาวสายหวาน แอฟทักษอร และนักแสดงชาย นนกุลชานนท์ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งควงคู่กันไปที่งานประกาศรางวัลที่มาเก๊าและล่าสุดก็ยังมีงานคู่กันที่เมืองไทยอีกค่ะ เป็นงานเปิดตัววันแบงคอกที่ได้เห็นเขาอวดความหวานกัน โดยเป็นช็อตที่นนกุลจับมือแอฟทักษอรและเดินไปด้วยกัน เรียกได้ว่าแม้จะคบหาดูใจกันเป็นเวลาประมาณ1 ปีแล้ว แต่ก็สวีทหวานกันแบบไม่พักเลยทีเดียว เขาหวานกันขนาดนี้ ด้านนักข่าวสื่อมวลชน เลยยิงคำถามถึงคู่นี้เลยล่ะค่ะว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ ปีหน้าเลยไหม ด้านแอฟทักษอรถึงกับไปไม่เป็น เพราะไม่คิดว่านักข่าวจะยิงคำถามนี้ ส่วนทางด้านนนกุลก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหนุ่มจริงใจและจริงจังกับความรักครั้งนี้ค่ะ จึงได้ตอบยืนยันคำเดิมว่าไม่เกิน3 ปีแต่งแน่ ตอนนี้ความรักแฮปปี้ดีมาก
ครับผมสำหรับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเราสองคนณตอนนี้ที่ผมรู้สึกอะคิดว่าอาจจะไม่ต้องถึง10 ปีหรอกครับ
ปีหน้าเลยเนาะ
อะไรนะโอ้
แล้วว่าไงกันเขาบอกว่าอังคือไม่ถึง10 ปีหรอกอะไรเงี้ย
เออไม่ได้ตกลงกันมาก่อนไม่ได้ตกลงกันมาก่อน
ผมเคยพูดเลยครับผมก็ประมาณ3 ปีไม่เกินครับแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนนี้มันก็อยู่ในจุดที่เราแบบ happy ด้วยกันทั้งคู่เนอะก็ยังถือโอกาสยังศึกษากันต่อไป
ก็เป็นคู่รักที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยล่ะค่ะ แอดก็ขออวยพรให้กับรักของทั้งคู่ และขอให้เป็นความสุขของกันและกันตลอดไปนะคะ